สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องเดิมนะครับ Saranromcoinchannel ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ สอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ยังติดต่อได้ confirm นะครับ ยังติดต่อได้นะครับ <coughs> อันนี้ ติดต่อได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือสมาชิกใหม่นะครับ คุณพี่ท่านนี้นะครับ จาก จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ ยังไม่เคยส่งเหรียญมาขายนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็น่าจะคุยกันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ระยะเวลาที่ที่คุยกันแล้วก็ส่งเหรียญมาขายนะครับ <coughs> ก็ <coughs> ยังติดต่อได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวแกะเลยนะครับ แกะไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ ก็ทางช่องเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ที่หาไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก็ลองลองลองดูคลิปนะครับ แล้วก็ลองจดจำดูนะครับ เหรียญรายการที่ทางช่อง Saranromcoinchannel รับซื้อนะครับ ก็ ไม่ได้หลากหลายไม่ได้แบบหายากนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ยังมีโอกาสพบเจออยู่นะครับ นี่อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างในนี้หมดแล้วนะครับ <coughs> ทางช่อง เน้นรับซื้อนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อมาเพื่อที่จะขาย แล้วก็ มารีวิว รีวิวเพื่ออะไรรีวิวเพื่อให้ดูเพื่อให้เห็นนะครับว่ามีเหรียญส่งมาขายจริงๆนะครับ แล้วก็ <coughs> รับซื้อจริงๆนะครับ อ่านี้นะครับเป็นเลขที่บัญชีนะครับ เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆถ้ามีเหรียญตามที่ช่องรับซื้อนะครับ ก็ <coughs> ส่งไลน์ส่งรูปเหรียญมาคุยนะครับ แล้วก็ถ้า ตกลงราคาเรียบร้อยนะครับ ผมผมจะตกลงราคาก่อนนะครับ ถึงจะ ถึงจะแจ้งที่อยู่จัดส่งไปนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าไง ถ้าเกิดว่า ยังไม่แจ้งที่อยู่จัดส่งนะครับ ก็คือยังยังยังไม่ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือแจ้งที่อยู่จัดส่งนะครับ ถ้าผมแจ้งที่อยู่จัดส่งไปแล้วเพื่อนๆก็แพ็คของนะครับ แล้วก็ <coughs> เขียนเลขที่บัญชีใส่มาด้วยใส่มาในกล่องนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ คลิปนี้มีเหรียญอะไรบ้าง หนึ่งชุดสามเหรียญนะครับ เนี่ย พวกนี้ก็เป็นเหรียญวาระธรรมดานะครับ นี่นะครับ เหรียญนิกเกิลห้าบาทนะครับห้าบาทกับสิบบาทวาระธรรมดานะครับ ก็ <coughs> ไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยไม่ใช่ตัวหลักๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูนะครับผม เพราะว่าเขียนราคามาแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าผมคุยราคายังไงนะครับหนึ่งชุดคูณสามเท่ากับห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ให้ดูผ่านๆนะครับ แต่ว่า เหรียญพวกนี้ไม่ใช่เหรียญหลักๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเหรียญหลักๆที่รับซื้อนะครับก็เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่เขาอีกทีนึงนะครับ <laughs> ชุดห้าสิบคือเขาจะเขียนมาแบบนี้พี่เขาจะเขียนมาแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เหรียญวาระนะครับแล้วก็มีเสด็จนิวัฒน์นะครับอันนี้รีวิวให้ดูก่อนนะครับ หลักๆที่รับซื้อเนี่ยพวกเนี้ยตัวนี้คือหลักๆอ่าเดี๋ยวผมแยกดีกว่านะครับว่าหลักๆที่รับซื้อมีเหรียญอะไรนะครับ <coughs> อันนี้ก็มี ครุฑ ครุฑตรง อันนี้เขียน <laughs> สามสิบคูณสามนะครับไม่ใช่นะครับสาม สามสิบคูณสี่นะครับ <coughs> เหรียญนี้ผมซื้ออยู่ไม่เกินสิบห้าบาทนะครับแต่เหรียญเนี้ยซื้อสามสิบนะครับ ก็น่าจะ เข้าใจราคาคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย สิบห้าเหรียญนะครับเหรียญบาทครุฑ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็สิบห้าเหรียญนะครับเหรียญบาทครุฑนี่ซื้อเยอะนะครับเดือนนี้ซื้อมาพันกว่าเหรียญแล้วนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับ อ่า สิบบาทครุฑนะครับ <laughs> นึกนึกไม่ออกนะครับ <laughs> นี่นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็รับซื้ออยู่เช่นเดียวกันนะครับสภาพผ่านการใช้งานก็ซื้อหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับไม่ผ่านการใช้งานก็หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ จาก กาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆก็มีมีเหรียญถ้ามีเหรียญตรงตามที่ทางช่องรับซื้อก็ส่งรูปมามาคุยกันนะครับแล้วก็มาคุยราคากันนะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับคลิปนี้ก็มีส่งมาจริงๆนะครับ <coughs> ทางช่องผมนะครับเน้น เน้นรับซื้อเหรียญนะครับที่หาง่ายนะครับไม่หายากจนเกินไปนะครับเหรียญหายากๆแบบเหรียญหลักหมื่นหลักแสนตัวนั้นคือช่องผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปรับซื้อนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับสั้นๆไม่ยาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำการโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับ ส่งเลขที่บัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากจังหวัด พระนครศรีเอ้ยไม่ใช่ กาญจนบุรีนะครับขออภัยครับก็ ยังมีเหรียญหลายๆรายการอีกนะครับที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ <coughs> เหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้าก็รับซื้อนะครับแล้วก็ เนี่ย <coughs> เหรียญสิบปีสี่หนึ่งนะครับก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเสียงอาจจะแบบ <laughs> อาจจะมีกระแอมบ่อยๆนะครับ ก็ต้องต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็หลากหลายรายการนะครับ ที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ก็สามารถตรวจสอบรายการรับซื้อได้นะครับ ทางคลิปต่างๆที่ผมทำลงในช่อง YouTube นะครับ เหรียญห้าปีสี่หกนะครับ อันนี้ก็รับซื้อนะครับ ก็เดี๋ยว ผมมีคลิปรวมอยู่นะครับ ที่รับซื้อเหรียญ เหรียญแบบต่างๆ ปีพศต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครแบบ มีเวลาก็ลองไปเข้าไปค้นหาดูนะครับ ทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับ เข้าไปเลือกที่วิดีโอทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เลือกดูเลยครับว่ามีคลิปอะไรบ้างนะครับ ก็ รายการอาจจะไม่หลากหลายมากมายเหมือนช่องใหญ่ๆระดับประเทศนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะพยายามรับซื้อหลากหลายให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย ของกลุ่มลูกค้าด้วยนะครับ ผมถ้าฐานลูกค้าตัวไหนเยอะ ผมก็จะรับซื้อเหรียญตัวนั้นเยอะนะครับ เช่นเหรียญหมุนเวียนพวกเนี้ย ผมมีฐานลูกค้าเยอะนะครับ แล้วก็มี เหรียญหนึ่งบาทครุฑตัวนี้ก็คือซื้อไม่อั้นนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ มีฐานลูกค้าเยอะนะครับ แล้วก็พวกแบบนี้นะครับ แต่สำหรับ เหรียญนิกเกิลพวกนี้นะครับ ก็คือจะมี ผมไม่ค่อยมีลูกค้านะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้รับซื้อสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญเหรียญพวกเนี้ยเหรียญนิกเกิลเหรียญอะไรพวกเนี้ยเหรียญที่ระลึก นะครับ พวกเนี้ยคือถ้าเป็นวาระธรรมดาจำนวนการผลิตออกมาจะเยอะ นะครับ ราคาจะไม่สูง ผมก็ <coughs> ไม่ค่อยได้รับซื้อ ส่วนใหญ่ก็รับซื้อพวกตัวติดผลิตน้อยนะครับ แต่ว่า หลักๆก็มีอยู่นะครับ ก็ลองลองดูคลิปนะครับ แล้วก็เนี่ยประมาณเนี้ยหลักๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่าช่องผมเน้นรับซื้อนะครับ ซื้อเยอะซื้อบ่อยนะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ที่ซื้อเข้า แทบแทบจะทุกวันนะครับ มีส่งมาขายทุกวัน ย้ำนะครับ มีส่งมาขายเกือบทุกวันจริงๆนะครับ วันละกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องนะครับ มีพัสดุเข้ามาผมมีโอนเงินกลับไปให้ท่านที่ส่งเหรียญมาขายทุกๆวันนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับ ท่านที่ต้องการจะ มีรายได้นะครับ ก็ ลองสอบถามกันมาดูนะครับ ท่านไม่ได้ดูคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งรายการให้นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ทักเข้ามาแล้วผมจะส่งรายการรับซื้อให้ทางไลน์นะครับ ก็ติดต่อไม่ยากนะครับ แต่ว่า อาจจะตอบช้าแค่นั้นเองนะครับ ข้อเสียก็คือ <laughs> ตอบช้านะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจส่งเหรียญมาขายนะครับ ส่งมาขายเป็นครั้งแรกนะครับ ส่งมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เหรียญที่ ท่านพบเจอนะครับ มีปีพศที่ผลิตน้อยที่หายากหรือเปล่านะครับ ไม่แน่นะครับ ท่านอาจจะเจอก็ได้นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับอขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ